ผจญภัยย้อนเวลาไปกับมะลิในยุคไดโนเสาร์ มะลิแมวสีขาวน่ารักกำลังวิ่งเล่นอยู่ในบ้านอย่างมีความสุขขนฟูๆของเธอพริ้วไหวตามการเคลื่อนไหวมะลิสำรวจทุกซอกทุกมุมด้วยความอยากรู้อยากเห็นตากลมโตของเธอเปล่งประกายเมื่อพบสิ่งใหม่ๆในบ้าน มะลิเป็นแมวที่ชอบสำรวจและมักจะเข้าไปในมุมที่ไม่เคยมีใครเข้าถึงเธอมีนิสัยที่อยากรู้อยากเห็นและไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆทุกอย่างในบ้านดูเหมือนจะเป็นโลกที่น่าสนใจสำหรับเธอ ในวันหนึ่งมะลิพบกับห้องเก็บของเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นเมื่อเธอสอดส่องดูอย่างละเอียดเธอก็พบกับเครื่องไทม์แมชชีนที่ซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของห้อง ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เธอเข้าไปสำรวจใกล้ๆมะลิไม่ได้ตั้งใจแต่เผลอไปกดปุ่มบนเครื่องไทม์แมชชีนขณะที่เธอกำลังสำรวจอยู่แสงสีสว่างวาบขึ้นมาและเสียงเครื่องทำงานดังขึ้นอย่างกระทันหันมะลิรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกพาไปยังที่ที่ไม่รู้จัก การเดินทางข้ามเวลาของมะลิเริ่มต้นขึ้นเธอถูกพาไปยังโลกในยุคไดโนเสาร์ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและอันตรายทันทีที่มะลิเปิดตาเธอก็เห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่กำลังเดินผ่านไปไม่เคยมีอะไรที่น่าตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน มะลิเปิดตาของเธอและพบกับภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจไดโนเสาร์ตัวใหญ่กำลังเดินผ่านเธอไป เธอรู้สึกทั้งกลัวและทึ่งในเวลาเดียวกันความใหญ่โตของไดโนเสาร์ทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มะลิต้องรวบรวมความกล้าและใช้ความสามารถในการสังเกตเพื่อหาทางเอาตัวรอดเธอเริ่มสำรวจพื้นที่รอบๆและพบว่าไดโนเสาร์บางตัวไม่เป็นอันตรายต่อเธอการสังเกตช่วยให้เธอรู้จักการหลบหลีกอย่างชาญฉลาด ในระหว่างการสำรวจมะลิได้พบกับไดโนเสาร์ที่เป็นมิตรตัวหนึ่งซึ่งยินดีให้ความช่วยเหลือไดโนเสาร์ตัวนี้พามะลิไปยังที่ปลอดภัยและสอนวิธีการเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายมิตรภาพใหม่ของเธอทำให้เธอรู้สึกมั่นใจขึ้น มะลิเริ่มเข้าใจวิธีการใช้ชีวิตในยุคไดโนเสาร์และได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆจากเพื่อนไดโนเสาร์ของเธอเธอเริ่มสนุกกับการผจญภัยและการค้นพบสิ่งใหม่ๆทุกวันเป็นการเรียนรู้และการสำรวจที่ไม่รู้จบ การเดินทางเวลากลับยังคงดำเนินต่อไปมะลิพบกับสัตว์ต่างๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ละยุคมีความท้าทายใหม่ๆที่เธอต้องเผชิญแต่มะลิไม่ยอมแพ้เธอใช้ความรู้และความสามารถที่ได้เรียนรู้มาในการเอาตัวรอด มะลิเดินทางไปยังยุคน้ำแข็งและพบกับแมมมอธตัวใหญ่ที่กำลังเดินผ่านเมื่อเธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ค่อยๆแทรกเข้ามามะลิต้องหาทางป้องกันตัวเองโดยการหาที่หลบภัยที่อบอุ่น มะลิใช้ไหวพริบของเธอในการหาแหล่งที่ซ่อนจากสัตว์นักล่าในยุคต่างๆเธอพบว่าในแต่ละยุคมีอันตรายที่ไม่เหมือนกันทำให้เธอต้องปรับตัวและเรียนรู้ที่จะอยู่รอด ระหว่างการเดินทางในแต่ละยุคมะลิได้พบเพื่อนใหม่ที่ให้คำแนะนำและช่วยเหลือเธอเพื่อนใหม่ของเธอมีทั้งไดโนเสาร์แมมมอธและสัตว์อื่นๆที่เธอไม่เคยพบมาก่อน มะลิพยายามมาหาวิธีใช้เครื่องไทม์แมชชีนเพื่อกลับบ้านเธอสังเกตและทดลองทุกวิธีที่เป็นไปได้พยายามเรียนรู้การทำงานของเครื่องไทม์แมชชีนจากสิ่งที่เธอพบระหว่างการผจญภัย มะลิพบกับการผจญภัยที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นในแต่ละยุคไม่ว่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงสัตว์นักล่าหรือการหาอาหารมะลิเรียนรู้เรื่องราวและวัฒนธรรมของสัตว์ในแต่ละยุคสมัยอย่างไม่หยุดยั้ง มะลิพบกับการผจญภัยที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นในแต่ละยุคเช่นการต้องหนีจากไดโนเสาร์ที่ดุร้ายการหาทางข้ามแม่น้ำที่เต็มไปด้วยจระเข้หรือการหาที่พักพิงในคืนที่หนาวเย็นของยุคน้ำแข็ง มะลิเรียนรู้เรื่องราวและวัฒนธรรมของสัตว์ในแต่ละยุคสมัยเธอได้พบกับความแตกต่างที่น่าทึ่งตั้งแต่การเห็นแมมมอธที่ใหญ่โตจนถึงการพบกับนกยักษ์ที่บินอยู่บนท้องฟ้าการเรียนรู้เหล่านี้ทำให้เธอเข้าใจโลกมากขึ้น มะลิใช้ความรู้และความสามารถที่ได้เรียนรู้มาในการหาทางกลับบ้านไม่ว่าจะเป็นการใช้ไหวพริบในการหลบหลีกสัตว์นักล่าหรือการหาที่ซ่อนที่ปลอดภัยเธอมีความมุ่งมั่นที่จะกลับไปหาบ้านที่คุ้นเคย มะลิพบเพื่อนใหม่ๆที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความสามารถในการเอาตัวรอดเพื่อนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้คำแนะนำแต่ยังเป็นกำลังใจในการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ทำให้มะลิไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในการเดินทาง ในที่สุดมะลิสามารถกลับมาถึงบ้านด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนใหม่เธอได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความช่วยเหลือและมิตรภาพการกลับบ้านครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการกลับสู่ที่ที่เธอคุ้นเคย แต่ยังเป็นการกลับมาพร้อมกับประสบการณ์ที่มีค่า มะลิกลับมาถึงบ้านด้วยความตื่นเต้นเล่าเรื่องราวการผจญภัยที่น่าทึ่งให้เพื่อนสัตว์ในปัจจุบันฟังทั้งการพบเจอไดโนเสาร์แมมมอธและสัตว์จากยุคต่างๆทุกคนฟังด้วยความสนใจและตื่นเต้นไปกับเรื่องราวของเธอ ในที่สุดมะลิกล่าวขอบคุณทุกคนที่ติดตามการผจญภัยของเธอและเชิญชวนผู้ชมกดไลค์แชร์และติดตามช่องเพื่อไม่พลาดการผจญภัยครั้งต่อไปทุกคนรอคอยการผจญภัยใหม่ๆที่น่าสนใจของมะลิอย่างใจจดใจจ่อ